โอเคครับผมกลับสวัสดีคนผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RYUKI FF นะครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับผมคุณผู้ชมเราโอเคนะครับผมที่จะมาเล่น 4v4 ให้ดูนะครับ ก็เนื่องจากที่ไม่ได้ stream เกมนะครับผมแล้วก็ ตัวอัดบันทึกหน้าจอโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีนะครับผมนะคุณผู้ชมนะ โอ้ นี่คือถ้าเราเติมเราจะได้ท่าแรปเปอร์นะครับผมนะเท่าไหร่อ่ะ เติม100 บาทได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะคุณผู้ชม มา ที่จะมาเล่น 4v4 ให้ดูนะครับผม ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะคุณผู้ชมนะ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้วนะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่กี่เดือนนี่ เหลือเวลาแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะครับผมนะที่จะไปทหารแล้วนะครับผมนะคุณผู้ชม ไม่แน่อาจจะแจกรหัสนะครับผมนะ มาครับเราไม่ได้ stream เกมนะครับผมนะตอนนี้ผู้ติดตาม 1,800นะครับผม ขอโทษที่หายไปนะครับผมนะคุณผู้ชม เพราะว่าพี่ไม่ได้ stream เกมเนาะ พี่อัดบันทึกหน้าจอแล้วก็ไปลง YouTube ทีเดียวนะครับผมนะ หัวแตก ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมนะคุณผู้ชม โอเคเรา ฝั่งตรงข้าม สวยครับเราเก็บ3นะครับผมนะใช่ปะ เนื่องจากพี่ไม่ได้ทำปกคลิปนะครับผมนะก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามารับชมนะครับผมไม่ค่อยมีคนดูอ่ะพูดง่ายๆแล้วก็ อะไรอ่ะ แล้วก็ช่องพี่คือคนจะดูเยอะก็ต่อเมื่อ พี่แจกรหัส Free Fire นะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็ขอสัก100ไลค์นะครับผมนะถ้าได้พี่จะแจกรหัส Free Fire นะครับผมนะคุณผู้ชม ก็ช่วยกัน กดแชร์กดไลค์กันเยอะๆนะครับผมนะ พี่จะแจกจริงนะครับผมนะ ตอนนี้ผู้ติดตาม 1,800แล้วนะครับผมนะแล้วก็ถ้าผู้ติดตาม ขึ้นมา 3,000 นะครับผมนะพี่จะ ไปทำการหาซื้อรหัส Free Fire มาแจกทุกคนนะครับผมนะ หรือไม่ก็แจกเงิน wallet นะครับผมนะ เฮ้ย เอ้ยไอ้สัตว์ตกใจนะครับผมนะนึกว่าเสียงศัตรูขึ้นมา รีบซ้ำไม่ทันนะครับผมนะ เขาแปลงร่างเป็นลิงนะครับผมนะ โอเคพี่จะเล่นให้ดูแค่เกมเดียวนะครับผมนะสำหรับโชว์ฝีมือ การเล่น3นิ้วในมือถือของพี่นะครับผมนะคุณผู้ชม นี่ครับตอนนี้ออกมายิงนะครับผมนะ หลายคนอาจจะมองว่าพี่เล่นเหมือนในคอมนะครับผมนะเพราะว่าพี่เล่น3นิ้วนะครับผมนะ อันนี้ก็คือการตั้งค่าแบบ อะไรอ่ะ ช่อง แฟมโมซี่นะครับผมนะหรือช่อง บังนะครับผมนะเขาสอน ตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ เล่นเหมือนในคอมนะครับผมนะ เราก็ลองไปฝึกเล่นดูนะครับผมแต่ก่อนพี่ก็เล่น2นิ้วนะครับผมนะ หัวแตกครับ ลากหัวไม่ทันครับ หัวแตกครับ อันนี้พี่เล่นทางมือถือนะครับผมนะเพราะว่าพี่เล่น3นิ้วนะครับผมคุณผู้ชม ที่มีอยู่2รหัสนะครับผมนะอันนี้คือรหัสเชื่อมเฟซนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็คิวมาแล้ว70นะครับผมนะคุณผู้ชม และหัวไปหนึ่งทีนะครับผม อุ๊ยอุ๊ย ไปครับเราต้องเล่นแบบฉลาดแบบมีหลักการนะครับผมนะ พี่อยู่แรงแพลตินัม2นะครับผมนะ ตอนนี้เรานำมา 3-0 แล้วนะครับผมนะ รอบนี้เป็นเกมที่4นะครับผม โอเคครับก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ